ลงเลย เออค่อย
สวัสดีครับ พบกับเอ็มอีกแล้วนะฮะ อาทิตย์นี้ผมก็จะพามาเที่ยวปากช่องนะครับ ที่เที่ยวเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ขับรถนะครับ อันนี้เอ็มขับเองนะครับ ทางลงจะชันหน่อยนะฮะ
ๆปัดน้ำฝนออกเนี่ยมันบ่เห็นแล้ว
ฝนตกด้วยเหอะ อันนี้จะพาเข้าไปดูบ้าน ของอานะครับ อยู่บนเขานะครับ ไม่มีใครอยู่เลย คนสวนก็ไม่มีใครอยู่ อ่ะ มาถึงละ ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบายมากนะครับ อยากพาทุกคนไปเที่ยวจังเลย แต่ก่อนตรงนี้เปิดให้เป็นที่กางเต็นท์นะฮะ ลานกางเต็นท์นะครับสำหรับเพื่อนๆอาเขานะครับ เอ็มก็จะไปอาทิตย์ละครั้งนะครับ แต่ก่อน ปัจจุบันนี้ก็นานๆไปทีนะฮะ แต่ก่อนมีคนสวนนะ ปัจจุบันไม่มีนะครับ คนสวนกลับบ้าน สวยครับ ดูนะฮะ บ้านก็รกนิดนึงนะ ใบไม้เต็มเลย เพราะว่าไม่มีใครอยู่นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะไปทำความสะอาดอยู่เหมือนกันนะครับ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวแล้วกันเนาะ มีห้องนอนเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นบ้านหลังข้างบนนะครับ เพิ่งทำเสร็จนะ อันนี้เย็นมาก เงียบสงบครับ หลังข้างบนนี้นะฮะ มีไฟมีน้ำครบนะฮะ ห้องน้ำก็มีเยอะแยะเลยนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้วกัน เดี๋ยวว่างๆก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอไปทำความสะอาดก่อนนะครับ <laughs> ทริปนี้ไปเยอะเลยนะครับ พอเสร็จจาก ที่บ้านอาแล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนเมลอนต่อแล้วกันเนาะ เห็นไหม หลังนี้น่ารักนะครับ เป็นส่วนตัวด้วย มุมนู้นจะเป็นมุมห้องครัวนะครับ อยู่ทางโน้น นี่ก็มาต่อที่สวนเมลอน พี่นะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านอาเลย ห่างกัน 500 เมตรนะครับ ฝนตกบรรยากาศดีมากนะฮะ เมลอนก็อร่อยนะครับ พี่ชงน้ำให้กินอร่อยมาก บรรยากาศชอบมากเลย ไม่อยากอยู่กรุงเทพแล้วอ่ะ อยากไปอยู่ที่กระท่อมอ่ะ ที่ปากช่องนะ อากาศดีครับ
พรุ่งนี้ต้นไม้ลงพี่อยากได้
ใครได้ไปแล้วไม่อยากกลับกรุงเทพแน่นอน บอกเลยไม่แพ้เชียงใหม่นะครับ อากาศนะครับ เย็นสบายนะฮะ ชอบจังเลยอ่ะ เดี๋ยวพอรีโนเวทเสร็จเดี๋ยวพาไปเนาะ